รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ของนางสาวปราณีช่วยชู โรงเรียนวัดควนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย โดยจัดให้ประชากรวัยเรียนอายุ 7-12 ปี ได้เข้าเรียนในสถานศึกษาจนจบหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับทุกคน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนภายในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนวัดควนมุ่งพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ด้วยวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย ภายใต้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา อัตลักษณ์ นักเรียนใฝ่รู้ครูมุ่งพัฒนา เอกลักษณ์ บริเวณสะอาดบรรยากาศร่มรื่น ปัจจุบันโรงเรียนวัดควนมีจำนวนนักเรียน 115 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน จำแนกเป็น ข้าราชการครู 5 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูธุรการ 1 คน ลูกจ้างประจำตำแหน่งครูช่วยสอน 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน และพนักงานราชการจำนวน 1 คน ผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาของผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควน ได้มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจของผู้บริหารสถานศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินโครงการจำนวน 17 โครงการ และได้รายงานผลการดำเนินโครงการ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2566 ครบทุกโครงการ และบรรลุตามเป้าหมาย ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินมาตรฐานการศึกษา และรายงานมาตรฐานการศึกษาของปีการศึกษา 2566 ทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย ทั้ง 3 มาตรฐานพบว่าอยู่ในระดับดีเลิศ ผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ดีเลิศ มาตรฐานที่ 2 ดีเลิศ และมาตรฐานที่ 3 ระดับดี การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมครู เน้นย้ำสร้างความตระหนักให้ครูศึกษาหลักสูตร ศึกษาตัวชี้วัด มาตรฐานการเรียนรู้ สิ่งที่ต้องรู้ สิ่งที่ควรรู้ เพื่อนำมาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ครูจัดทำแผนการเรียนรู้ แผนการสอนหน้าเดียว และนำแผนการสอนไปใช้จริงกับผู้เรียน ครูนำบันทึกหลังสอน ปัญหาจากการจัดการเรียนการสอนมาวิเคราะห์ แก้ปัญหาผู้เรียน หรือนำมากำหนดเป็นประเด็นท้าทาย เพื่อสร้างนวัตกรรมและแก้ไขปัญหาผู้เรียน ครูมีการจัดทำแผนการสอนเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีการบูรณาการครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดการเรียนการสอนตามฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ไม่น้อยกว่า 5 ฐานการเรียนรู้ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย มีการทดลอง การฝึกปฏิบัติ และการนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน
การพัฒนากระบวนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการพัฒนาการเรียนรู้โดยจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน หรือตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ มีการพัฒนากระบวนการสอนโดยการสร้างสื่อนวัตกรรมทางการเรียนรู้ เช่น การจัดทำวิดีโอการสอน การสอนโดยใช้เทคโนโลยี การสอนโดยให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ และการสอนด้วยการทำงานกลุ่มหรือโครงงาน ผู้บริหารเป็นผู้นำในการจัดการเรียนรู้ การสอนซ่อมเสริม ผู้บริหารมีการนิเทศ ติดตามกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู มีการเข้าเยี่ยมชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง และมีการให้คำปรึกษา ชี้แนะ แนวทางในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้ครูผู้สอนได้นำไปปรับ ประยุกต์ใช้ หรือพัฒนาให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ มีกระบวนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปพัฒนาจัดการเรียนรู้นักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย นักเรียนทุกคนได้ปฏิบัติจริง ได้มีกระบวนการทำงานกลุ่ม มีทักษะในการคิด การวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา การสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารมีการส่งเสริมการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียนตามความพร้อม ความแตกต่างระหว่างบุคคล ผู้บริหารเป็นผู้นำ เป็นแบบอย่างในการนำสื่อ และนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน ครูทุกคนนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ 1 คน 1 นวัตกรรม นักเรียนทุกระดับชั้นมีการใช้เทคโนโลยีในการศึกษา ค้นคว้า สืบค้นข้อมูล ชุมชนมีการสนับสนุน สื่อเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น สมุดบันทึก อุปกรณ์การเรียน เครื่องคอมพิวเตอร์ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศสัปดาห์ละ1ครั้ง มีการเยี่ยมชั้นเรียนทุกชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพสัปดาห์ละ1ครั้งในเรื่องต่างๆ เช่น การส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรม การบริหารงานพัสดุ การดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียง การจัดซื้อหนังสือเรียน การประกันคุณภาพภายใน การประเมินวิทยาฐานะ และการเตรียมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ผู้บริหารติดตามงานประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่น มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศ มีการมอบหมายให้ครูเข้ารับการอบรม พัฒนาหาระบบการประกันคุณภาพภายใน มีการประชุมครูสร้างความรู้ความเข้าใจ งานประกันคุณภาพภายในและส่งเสริมให้ครูวิชาการเข้ารับการอบรม และนำความรู้มาเผยแพร่เพื่อนร่วมวิชาชีพ ครูนำผลการนิเทศไปพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนการนิเทศและเครื่องมือที่ใช้ในการนิเทศ การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารมีการสร้างความตระหนักในการประชุมครูทุกครั้ง โดยการเน้นย้ำในวาระการประชุมครู ให้ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียน เพื่อนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการคัดกรองนักเรียน พัฒนานักเรียนตามผลการวิเคราะห์ผู้เรียน ผลจากการจัดกิจกรรมมาแก้ปัญหา สร้างนวัตกรรม หรือนำมาเป็นประเด็นท้าทายตามข้อตกลงของครู ครูมีวิจัยที่เป็นการศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย มีความรู้ ความเข้าใจ และมีความสุขกับการเรียนรู้ 2. ด้านการบริหารการจัดการศึกษา มีการบริหารตามโครงสร้าง ขอบข่ายงานวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบุคคล งานบริหารทั่วไป มีการแจ้งภาระงานขอบข่ายภาระงานของโรงเรียน ได้มีการเผยแพร่ระเบียบข้อบังคับต่างๆ ให้ครูทุกคนทราบ ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ มีการรายงานการใช้งบประมาณ รายรับ รายจ่าย ของเงินรายได้สถานศึกษา ให้คณะกรรมการสถานศึกษาทราบ ผ่านทางกลุ่มไลน์จำนวน 12 ครั้ง ผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและประชุมผู้ปกครองจำนวน 1 ครั้ง และได้รายงานในที่ประชุมครูประจำเดือนจำนวน 5 ครั้ง การบริหารกิจการผู้เรียน นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนในรอบ 6 เดือน เช่น นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาจำนวน 4 ครั้ง นักเรียนมีกิจกรรมจิตอาสาในชุมชนจำนวน 6 ครั้ง นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเข้าค่ายพักแรม เข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี มีกิจกรรมเดินทางไกลของลูกเสือสำรอง นักเรียนจัดกิจกรรมหน้าเสาธงตามบทบาทหน้าที่ของสภานักเรียน นักเรียนได้ดำเนินกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีพฤติกรรมตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีผู้รับผิดชอบโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคือ นางสาววรรณพรสุขขัง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนได้รับการช่วยเหลือในการมอบทุนการศึกษาในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาจำนวน 32 คน ผู้บริหารและครูได้มีการช่วยเหลือ ดูแลนักเรียนที่โดนเพื่อนล้อเลียน กลั่นแกล้ง หรือการบูลลี่จำนวน 2 คน หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือในการอบรมว่ากล่าวตักเตือน หรือปรับพฤติกรรมแล้ว พบว่านักเรียนในห้องเรียนไม่มีพฤติกรรมในการกลั่นแกล้ง หรือล้อเลียนเพื่อนอีกต่อไป 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้บริหารได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรมแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเหรียญเงิน ผู้บริหารได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ครูจำนวน 5 คนได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม
4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้บริหารมีการเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน ผู้ปกครอง มีการประชุมกลุ่มย่อยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนผู้บริหารมากกว่า 6 ครั้ง ในเรื่องการส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรม การดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียง การจัดซื้อหนังสือเรียน การประกันคุณภาพภายใน การประเมินวิทยาฐานะ และการเตรียมการประเมินสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนได้รับการสนับสนุนการจัดกิจกรรมการป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียน การปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากหน่วยกู้ภัยอำเภอทุ่งใหญ่จำนวน1ครั้ง มีการเข้าร่วมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ในสถานศึกษา การเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนจำนวน3ครั้ง มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ผู้บริหารเป็นผู้นำในการนำคณะครูเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน ร่วมกิจกรรมการเตรียมความพร้อมในการจัดงานต่างๆในวัดควนอุโบสถมากกว่า 6 ครั้ง มีการจัดบริการในสถานศึกษาได้แก่จัดบริการการรับการส่งนักเรียน การขอคัดเอกสารทางการเรียน การถ่ายเอกสาร และการใช้อาคารสถานที่ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหารได้ศึกษาดูงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 จังหวัดสตูล การศึกษาดูงานการประเมินวิทยาฐานะเชี่ยวชาญของศึกษานิเทศจำนวน1ครั้ง และของผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน3ครั้ง มีการศึกษาดูงานสถานศึกษาพอเพียงจำนวน2ครั้ง และเข้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานบริหารงานพัสดุ งานปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน และงานอื่นๆร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา มีการนำความรู้ ทักษะจากการศึกษาดูงานมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียงของโรงเรียน ผลการดำเนินงานโรงเรียนวัดควนได้เข้าการประเมินสถานศึกษาพอเพียงเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีการนำความรู้ด้านการบริหารงานพัสดุ การจัดซื้อและการจัดทำเอกสารต่างๆ ด้วยการให้ความรู้ในระเบียบวาระการประชุมครู การสอนงาน และให้คำปรึกษาและการตรวจสอบ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนกิจกรรมแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ได้ระดับเหรียญเงิน และได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 จำนวน 3 คน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่จำนวน 25 คน และระดับศูนย์เครือข่ายการศึกษาจำนวน 50 คน โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น เนื่องในสัปดาห์วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาระดับชาติเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา ข้าพเจ้าและครูจำนวน 4 คนเป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการจัดงานมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุประจำปี 2566 เนื่องในสัปดาห์วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาระดับชาติเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา และนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันจำนวน 15 คน ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายประเด็นที่ 1 เรื่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนวัดควน นักเรียนทุกระดับชั้นได้รับการสอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน RT เพิ่มขึ้น นักเรียนทุกระดับชั้นมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เข้ารับการประเมินการอ่าน RT ทุกคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เข้ารับการทดสอบ NT ทุกคน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้ารับการทดสอบ O-NET ทุกคน ประเด็นท้าทายที่ 2 เรื่องกระบวนการนิเทศกำกับติดตามการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้บริหารมีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียน มีการนิเทศติดตามงานที่ได้รับมอบหมายของหัวหน้าฝ่ายงานทั้ง 4 ฝ่าย สัปดาห์ละ 1 ครั้ง มีการเยี่ยมชั้นเรียนทุกชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ในการนิเทศครูแต่ละครั้ง มีการให้ข้อเสนอแนะ จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา ให้ครูรับทราบและนำไปพัฒนาต่อไป มีการนิเทศติดตามกิจกรรมต่างๆที่ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจำนวน 12 กิจกรรม พบว่ากิจกรรมที่ควรปรับปรุงในปีการศึกษาต่อไปคือ กิจกรรมการอ่านการเขียนการสนทนาภาษาอังกฤษ และการท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนเข้ารับการประเมินสถานศึกษาพอเพียงเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ โรงเรียนส่งครูเข้ารับการอบรมและเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อรับการประเมินระดับเหรียญเงินเมื่อวันที่ 18 มีนาคม เด็กปฐมวัยตั้งแต่อายุ 3-6 ปีจำนวน 39 คน ได้รับการพัฒนาและส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ให้มีความพร้อมและเหมาะสมตามวัย ได้เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 12 คน นักเรียนได้เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับต่างๆ ดังนี้ ระดับชาติจำนวน 3 คน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 25 คน ระดับศูนย์เครือข่ายการศึกษาจำนวน 50 คน นักเรียนระดับปฐมวัยเหรียญทองอันดับ 4 การแข่งขันกิจกรรมการปั้นดินน้ำมัน เหรียญเงินการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปากกระดาษระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลจากการสอนส่งเสริมทำให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นยกชั้น ผู้บริหารมีการนำนวัตกรรมวัดควนโมเดลมาใช้ในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของครูและนักเรียน มีการประชุมคณะกรรมการวางแผนการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาของตำบลปริก นักเรียนมีทักษะในการเล่นกีฬาเปตอง องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง และเป็นผู้นำการรักษาวินัย เช่น การแต่งกาย การตรงต่อเวลา การอุทิศเวลาให้กับราชการ การมาทำงานในวันหยุดราชการ การมีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนา การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต เที่ยงตรง เที่ยงธรรม มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน การบริหารงานของโรงเรียน ให้คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและครูทราบทุกครั้งเมื่อมีการประชุมครูและทางกลุ่มไลน์ ผู้บริหารเป็นแบบอย่างในการมาปฏิบัติงานก่อนเวลาราชการ ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายด้วยความมุ่งมั่นตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการมุ่งมั่นพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การสอนซ่อมเสริม การปฏิบัติงานด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติงานอย่างเป็นธรรม ไม่ลำเอียง ยึดความถูกต้อง ระเบียบ กฎเกณฑ์ และข้อบังคับ เช่น การประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจำนวน 4 คน และให้ผู้รับการประเมิน ประเมินตนเอง ให้เพื่อนร่วมงานประเมิน เพื่อความโปร่งใสและลดข้อครหา มีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้เรียน ผู้รับบริการ ผู้ร่วมงาน หรือผู้เกี่ยวข้องด้วยความตั้งใจและมีเมตตาธรรม จากการรายงานผลการปฏิบัติงาน การพัฒนาคนและการพัฒนางาน ได้ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงานของโรงเรียน และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงานทั้ง 4 ฝ่าย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนและทางราชการ
คนที่3ครับ